สวัสดีค่ะ พบกับไออีกแล้วนะคะ วันนี้ไอก็อยู่ที่เดิมนะคะ อยู่ที่ฟอร์ด PIJITPHET อุบลราชธานีนะคะ วันนี้ไอมาแบบพิเศษ ใช้เงินรับรถน้อย ราคารถไม่ถึง แปดแสน บาท โปรโมชั่นเยอะมากค่ะ ใช้เงินออกรถเพียงหมื่นไม่เกิน สองหมื่น บาทอ่าตอนนี้ไอก็อยู่ที่ฟอร์ด PIJITPHET เนาะตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าตัวนี้เลย ราคาค่าตัวไม่เกิน แปดแสน บาท ราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพัน นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากราคารถ สี่ ประตูไม่เกิน แปดแสน แถมยังลุยน้ำได้ถึง แปดสิบ เซน ยายพาไปดูก่อนนะคะว่าเจ้าตัวนี้มีเสน่ห์ยังไงบ้าง ไม่ใช่มีเสน่ห์เพียงแค่ราคา แต่ภายในหรือว่าตัวรถของเขามีเสน่ห์มากเลยค่ะ ไปชมกันเลย อ่า นี่เลยค่ะ ด้วยลวดลายแบบใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบดุดันนะคะ สไตล์ที่ไม่เหมือนพี่ๆ พี่ๆ นี่ก็ยกตัวอย่างพวก อ่า ยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ Wildtrak Sport ตัวนี้ล้ำสมัยไม่เหมือนใครค่ะ นี่เลยค่ะ มีดวงตาเล็กๆ น้อยๆ เสริมขึ้นมาเพื่อความหล่อเหลาของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้เลยค่ะไฟนะคะมาพร้อมไฟไฮโดรเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยงามค่ะ ตัวนี้สวยงาม และยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมซุ้มล้อที่ติดตั้งจากโรงงานอ่าล้อแม็กล้อแม็กตัวนี้นะคะ ที่ลูกค้าถามว่าแล้ว เอ็กซ์ แอล Plus อะล้อแม็กได้ สิบเจ็ดไหมอ่าล้อแม็กเป็นขอบ สิบหก นะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะล้อแม็กเน้นใช้งานนะคะ เน้นประหยัดน้ำมันต้องเจ้าแม็กตัวนี้เลยค่ะอ่าตัวนี้นะคะแล้วก็ที่ล้ำสมัยกว่าเดิมก็คือว่า เอ็กซ์ แอล Plus เป็นรถที่มีคำว่าเทอร์โบนะล้ำมากเทอร์โบนี่เลยค่ะ ไม่ธรรมดานะบอกเลยว่าราคาถูกไม่เกิน แปดแสน แต่มีเทอร์โบนะคะอ่ามาพร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ไม่มีแล้วค่ะ ด้านข้างที่เป็นตรงแก้มไม่มีแล้วค่ะ เปลี่ยนมาอยู่บนตรงนี้แล้วค่ะ เป็นกระจก แต่หากว่ากระจกตัวนี้ยังสามารถพับเก็บด้วยมือนะคะ ตัวนี้พับเก็บด้วยมือนะคะ ก็จะแบบ safety นะคะกับการใช้งานของเรานะคะ ส่วนข้างในก็สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ตัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็มีในส่วนของบันไดด้านข้างให้นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากนี่ค่ะ แข็งแรงมากแข็งแรงมากนะคะ ตัวนี้เป็นลวดลายแบบใหม่นะคะ แล้วก็มาส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ด้านหลังก็จะมีแบบนี่ค่ะ มีการเล่นนะคะ ลวดลายที่แบบซุ้มล้อเหมือนคล้ายๆเหมือนทรงซุ้มล้อที่รับออกมานะคะ ให้ความดุดันให้กับตัวรถ แต่บอกก่อนนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีกันชนท้ายมาให้ แต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากได้รับโปรพิเศษจะแถมให้ง่ายๆ ออกรถกับไอง่ายๆ แถมกันชนท้ายให้ด้วยเอาไว้ใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไม่น้อยหน้าราคา แปดแสน กว่านะคะ ไม่น้อยหน้าตัวนี้มี เบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะมาพร้อมโลโก้ขนาดใหญ่นะคะตัวนี้แถมอีกนิดนึงตัวนี้นะคะก็จะมีนะคะคำว่า Ranger นะคะตัวนี้ถามว่าลูกค้าเน้นแต่งแบบไหนถ้าตัวด้านหลังก็จะเน้นเป็นไม่เป็นสติกเกอร์ก็เป็นตัวอะคริลิกนะคะติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะตัวนี้ก็จะมียางในส่วนยางอะไหล่ให้นะคะตัวนี้อ่า แล้วก็ในส่วนของตัวรถนะคะตัวรถตัวนี้นะคะก็ยังสามารถนะคะมีสกิลสกิลคือเหมือนเหมือนไม้บรรทัดอะค่ะเอาไว้ใช้งานได้ก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะก็จะมีตัวไม้บรรทัดนะคะตัวไว้ล็อกก็มีค่ะตัวนี้นี่ค่ะ สไตล์ออฟโรดมันต้องมีแน่นอนในในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าติดไปแล้วไม่ต้องกลัวเกิดความเสียหายกับตัวรถนะคะไม่ต้องกลัวว่ารถจะเสียรถจะไม่สวยเวลาถ้าเราจะถอดออกตัวนี้เรามีการนะคะสามารถเปิดปิดและก็เก็บได้นะคะก็จะมีตัวเนี่ยค่ะเปิดงัดออกเลยค่ะก็จะมีตัวเนี่ยค่ะด้านล่างนะคะก็จะเป็นในช่องอ่าสามารถอ่าคล้ายๆว่าติด roll bar ลงไปได้เลยนะคะตัวนี้เขาจะมีเจาะรูไว้ด้านล่างนะคะเพราะว่าเรารู้แล้วสไตล์ของ Ford ของเรามันต้องแต่งแต่งแล้วมันต้องหล่อนะคะต้องแต่งแล้วมันต้องหล่อนะคะก็จะมีตัวขอบกระบะแบบนี้นะคะที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะแบบนี้เลย เป็นยังไงบ้างคะเป็นยังไงบ้างภายนอก เบาๆต้องดูภายในแจ่มมากเลยค่ะภายในเยี่ยมมากเลยค่ะไปดูกันเลยค่ะอ่ามาในส่วนของภายในนะคะก็นี่เลยต่อเลยค่ะในส่วนของ ไอตัว iPad ของเราไอเราเล่นนะคะหน้าจอของเรานะคะหน้าจอขนาดแปดนิ้วของเรานั่นเองนะคะตัวนี้มีระบบของ Ford Pass นะคะก็สามารถดูนะคะเอ่อทั้งข้อมูลของตัวรถของเรานะคะการอัปเดตซอฟต์แวร์หรือทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะการทำงานของตัว iPad นะคะตัวปุ่มตัวนี้ค่ะก็คือตัวปุ่มนี้ก็คือสามารถหมุนได้นะคะตัวนี้มันจะเป็นในส่วนของน้ำยาแอร์นะคะอุณหภูมินั่นเองนะคะส่วนตัวนี้นะคะก็คือเป็นส่วนของ เครื่องเสียงนะคะเปิดปิดอย่างเงี้ยค่ะเลยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของลมแอร์ใช้ระบบหมุนเอาเลยได้เลยนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็สัมผัสได้ด้วยนี่สัมผัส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 เข้าไป <laughs> เอาไปกันต่อไปกันต่อพาลูกค้าเล่นแล้วเรา <laughs> นะคะในส่วนตรงนี้ก็จะมีในส่วนของไล่ฝ้าด้วยนะคะไล่ฝ้านะคะตัวนี้ก็มีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ อ่า มาตรงอ่าที่มีความแตกต่างจากตัวเก่าก็นี่เลยค่ะ เกียร์แบบใหม่สวยมากเลยค่ะคุณลูกค้า ทรงแบบใหม่ลายแบบใหม่รูปลักษณ์แบบใหม่แต่ใส่เกียร์ถอยหลังแบบเดิมนะคะคุณลูกค้าแล้วก็มาส่วนตัวนี้ค่ะมีตัวแท่นชาร์จนะคะเป็นแท่นชาร์จมีสองแบบเลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะใช้ Android หรือคุณลูกค้าจะใช้ iPhone ก็มีแท่นชาร์จได้สองแบบเลยค่ะให้คุณลูกค้าเลือกนะคะอ่ามาส่วนพวงมาลัยของเราเลยนี่เลยพวงมาลัยของเราแบบล้ำสมัยมาก นี่เลยค่ะ สามารถนะคะปรับได้ถึงสี่ทิศทาง นี่แหละหนึ่งนะคะ สอง สาม ดันลงไปเลยค่ะสี่ เก๋ไก่มากค่ะจะบอกเลยว่าตัวนี้ ขับได้รูปแบบได้หลายสไตล์มากเลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็ยังเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการสั่งการด้วยเสียงภาษาไทย เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ รับสายวางสายบนพวงมาลัยได้เลยอุ้ยสบายมากยังเหมือนเดิมฟอร์ดยังให้มาเหมือนเดิมเลยค่ะ บอกเลยว่าราคาไม่เกินแปดแสนนะคะคุณลูกค้าตอบโจทย์แน่นอน ราคาไม่สูงนะคะ และโปรโมชั่นดีมากที่นี่โปรโมชั่นดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยมากนะคะ ก็ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนด้านบนของเรานะคะ ยังไม่พอด้านบนของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟนะคะ แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ คุณลูกค้านี่เลยค่ะ แยกซ้ายขวาอิสระนะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้า เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ว่าจะเป็นภายหน้าด้านข้างด้านหลังภายในนะคะ สุดท้ายแล้วจบด้วยโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ของแถมเยอะค่ะคุณลูกค้าของแถมเยอะมากนะคะ กับ Ford PIJITPHET อุบลของเรานะคะ ก็ถ้าสนใจเจ้าตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ราคาราคาไม่เกิน แปดแสน บาท อย่าลืมเจ้าตัวนี้นะคะ มองข้ามไม่ได้กับนวัตกรรมใหม่ๆ ล้ำสมัยของเจ้า Ford คันนี้เลยค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็ขออนุญาตจบท้ายนิดนึงนะคะอะขออนุญาตติดตามเพจช่องทางของเพจ Ford PIJITPHET นะคะ ช่องทาง YouTube ของ Ford PIJITPHET อุบลของเรานะคะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามเพจน้องอายนะคะ เพจ Ford PIJITPHET อุบลราชธานี by น้องอายนะคะ เบอร์ติดต่ออายนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด นะคะ น้องอายยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ทักเข้ามาเยอะๆนะคะ โทรเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ เลือกฟอร์ดเลือก PIJITPHET นะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย